บทสรุปริวคิทั้ง 5 จักรวาล หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม โดยเรามาเริ่มที่จักรวาลหลักอย่างในซีรีส์กันก่อนเลยนะฮะ ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างในผมที่เกี่ยวข้องกับ Mirror World จะไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ใครก็ตามที่ตายเกี่ยวกับ Mirror World เนี่ยจะฟื้นขึ้นมาหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือจะเป็นเหล่าไรเดอร์ ทุกคนจะฟื้นขึ้นมาแบบไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับ Mirror World นะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไนท์ก็โดน Final Vein ของโอดินไปนะฮะ และเราคิดว่าไนท์ก็น่าจะตายด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยเขาได้ใช้พลังเฮือกสุดท้าย ขอพรเนี่ยให้ทุกอย่างมัน reset นะครับผม ซึ่งการขอพรครั้งนี้ของไนท์เนี่ยทำให้ตัวไนท์แล้วก็แฟนสาวของเขานะครับที่มีชื่อว่าเอริทั้งคู่เนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับ จักรวาลที่2มาสไรเดอร์ริวคิ13ไรเดอร์
โดยบทสรุปของจักรวาลนี้นะฮะ หลังจากที่เลนนะครับผมโดนมาสค์ไรเดอร์เวอร์เดใช้ Final Vein ใส่เนี่ย เขาก็กำลังจะตายอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับริวคิหรือว่าคิโดชินจิเนี่ยก็โดนโอดินนะครับผมทำลายตลับการ์ดจึงทำให้ร่างกายเขาเนี่ยผมกลับมาเป็นมนุษย์ และก่อนที่เรนจะตายเนี่ยผมเรนจึงได้ให้ตลับการ์ดตัวเองนะครับให้แก่คิโดชินจิ จากนั้นคิโดชินจิเนี่ยผมก็แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์และจากนั้นชินจินะครับผมก็ได้ใช้ Final Vein ของไนท์เซอร์ไวซึ่งเราตั้งทฤษฎีไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับคือชินจิเนี่ยผมทำลาย Mirror World อันใหญ่ ซึ่ง Mirror World อันใหญ่นี้เนี่ยผมเป็นแกนหลักของโลก Mirror World เลย ถ้าเกิดแกนหลักถูกทำลายเนี่ยโลก Mirror World ก็จะล่มสลายนะครับ และทุกอย่างก็จะจบสิ้น ซึ่งทฤษฎีแรกเนี่ยเราคิดว่าชินจิเนี่ยจะทำลายแกนหลักของโลก Mirror World ส่วนทฤษฎีที่2นะครับผมคือชินจิเนี่ยครับได้ใช้ Final Vein ของไนท์เซอร์ไวนะครับผมในการฆ่าเจ้าแมงมุม และหลังจากฆ่าเจ้าแมงมุมเสร็จเนี่ยชินจิที่เป็นไนท์เซอร์ไวนะครับก็ได้ต่อสู้กับไรเดอร์ที่เหลือ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่นะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด เพราะว่าทางตัว The Movie ก็ตัดจบไปเลยนะครับไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้ แต่ไม่แน่นะครับผมเขาเห็นเลนตายต่อหน้าต่อตาเขาอาจจะมีพลังแฝงนะครับหรือว่าพลัง skill พระเอกทำให้ชินจิเนี่ยสามารถคว่ำไรเดอร์ที่เหลือได้ก็เป็นได้นะครับ ก็โดยเราจะแบ่งเป็น 2 ทฤษฎีนี้นะครับผมสำหรับบทสรุป The Movie 13 Rider Mask Rider Ryuki Episode Final ก็บทสรุปโดยรวมๆของภาค Episode Final นี้นะครับหลังจากที่ริวคินะครับผมได้ปะทะเข้ากับริวงะซึ่งทั้งคู่เนี่ยปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะครับทั้งมังกรแดงและก็มังกรดำนะครับผมก็ได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะสูสีนะครับผมต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน ถึงแม้ริวคิเนี่ยผมเขาจะมีจิตใจที่ดีและไม่อยากต่อสู้มาตลอด แต่ว่าพอเจอกับริวงะเนี่ยเขากลับไม่ออมมือเลยนะครับ เหมือนเขาอยากจะกำจัดด้านมืดของตัวเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้ริวคิเนี่ยสามารถสู้กับริวงะได้อย่างสูสี โดยไม่ตกเป็นรองเลยนะครับผม และในตอนสุดท้ายเนี่ยผมเขาก็ได้ใช้ Final Vein ปะทะกัน ก็เป็นลูกถีบมังกรแดงแล้วก็ลูกถีบมังกรดำนะครับ ซึ่งหลังจากปะทะกันด้วย Final Vein เนี่ยมาสค์ไรเดอร์ริวงะนะครับผมก็ได้ร่างกายสลายหายไป ส่วนริวคิหรือว่าชิโดชินจิเนี่ยก็บาดเจ็บพอสมควรนะครับ และในตอนนั้นก็ได้มีฝูง Mirror Monster กลุ่มใหญ่นะครับผมบินมาเพียบกันเลยทีเดียว เลนกับชินจินะครับจึงได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคิโซไวและก็มาสค์ไรเดอร์ไนท์โซไว จากนั้นก็ขี่สัตว์ของตัวเองนะครับผม แล้วก็เข้าปะทะกับเหล่า Mirror Monster กลุ่มนั้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าภาคจบภาคนี้อาจจะดูไม่ค่อยเคลียร์อะไรเท่าไหร่นะฮะ แต่ถือได้ว่าเป็นภาคจบที่ค่อนข้างโคตรเท่เลยนะครับ ทั้งริวคิกับไนท์นะครับผมได้ทุ่มชีวิตของตัวเอง แล้วก็ใช้พลังเซอร์ไวขั้นสุดยอดนะครับในการสู้กับฝูง Mirror Monster ซึ่งบอกเลยว่าฝูง Mirror Monster เนี่ยมากันเป็นร้อยเป็นพันกันเลยทีเดียว ก็เราก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ได้ตัดจบไปก่อน ไม่รู้ว่าเรนกับชินจิเนี่ยสามารถกำจัด Mirror Monster ได้ทุกตัวหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับภาคนี้ริวคิจักรวาล What If บอกเลยว่าจักรวาลนี้เนี่ยผมเป็นจักรวาลที่คนเขียนเนี่ยแต่งนิยายมาทีหลังนะฮะ จะเรียกได้ว่าเป็นจักรวาลสมมุติก็ว่าได้นะครับ และเรามาดูบทสรุปของจักรวาลนี้กันเลยดีกว่า ก็หลังจากที่โอจาเซอร์ไวนะครับผมได้ต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์โอดินเสร็จ โอจาก็ได้ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็กำลังนอนรอความตายอยู่
แต่ว่าก่อนที่อาซากุระทาเคชิจะตายนะครับเขาก็ได้มองไปที่หน้าของโอดิน ที่กำลังละลายนะครับเพราะโดนพิษของเจโนไวเปอร์เข้าไป ซึ่งพอหน้ากากนั้นเนี่ยหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยใบหน้าที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับผมก็คือใบหน้าของอากิยามะเรนซึ่งคนที่แปลงเป็นโอดินนะครับผมแล้วเข้ามาต่อสู้กับโอจาเนี่ยในท้ายที่สุดก็รู้นะครับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์และจากนั้นนะครับพอร่างของโอดินเนี่ยค่อยๆละลายหายไปหมดเนี่ยเรนก็เหมือนจะได้สติกลับคืนมานะฮะเขาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยแปลงเป็นโอดินแล้วมาสู้กับโอจาแถมยังสามารถฆ่าโอจาได้ด้วยนะฮะอากิยามะเรนเนี่ยก็ได้ตกใจอย่างมาก แต่ว่าอากิยามะเรนเนี่ยผมเริ่มจะจำความได้ ในตอนที่เขาได้รู้นะครับว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยได้ตายลงแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ย ในตอนนั้นนะครับเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรสักอย่าง เขาจึงได้เดินออกจากโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็เดินแบบไม่มีจุดหมาย เดินไปเรื่อยๆแบบข้างถนนนะครับ ในตอนที่เขากำลังเดินอยู่เนี่ย ในตอนนั้นคาสกิชิโร่ได้ปรากฏตัวนะครับผม และก็เอาตลับการ์ดโอดินให้นะฮะ เพื่อที่จะทำให้เรนเนี่ยกลายเป็นหุ่นเชิดของเขา เพราะแต่เดิมทีคาสกิชิโร่เนี่ยไม่ได้มีร่างกายจริงอยู่แล้วนะครับ เป็นแค่ร่างกายที่อยู่ใน Mirror World เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดจะทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงเนี่ย เขาจำเป็นต้องมีร่างกายแทนนะครับ ซึ่งนั่นก็คืออากิยามะเรน จากนั้นเรนที่กลายเป็นโอดินนะครับ ก็ได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าไรเดอร์คนสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือคาเมนไรเดอร์โอจานั่นเอง เรนก็นึกออกนะครับผมว่าประวัติความเป็นมาที่เขามาเป็นโอดินเนี่ยมันคืออย่างนี้นี่เอง จากนั้นกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ พอเรนนึกทุกอย่างออกเนี่ย เขาก็ได้โกรธแค้นคาสกิชิโร่อย่างมากเลยนะครับ เพราะเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยโดนคาสกิชิโร่หลอกใช้ เขาเนี่ยไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย จากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับหัวเราะนะครับ แล้วก็ได้บอกนะครับว่าคนที่เหลือรอดไปคนสุดท้ายก็คือมาสค์ไรเดอร์โอดิน ซึ่งคาสกิชิโร่เนี่ยเตรียมจะขอพรแล้วนะครับผมเพื่อมอบชีวิตให้แก่น้องสาวของเขา แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเรนนะครับกลับรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับ Alternative Zero เรนจึงเดินไปหยิบตลับการ์ดของ Alternative Zero ออกนะครับ ซึ่งพอเอาตลับการ์ดออกเรียบร้อยเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยผมก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์ ปรากฏว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยก็คือคาสกิยูอินะฮะน้องสาวของคาสกิชิโร่นั่นเองทำเอาเรนและก็คาสกิชิโร่ตกใจอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งยูอินะครับผมก็ได้บอกกับเรนว่าเขาเนี่ยได้ขอยืม deck มาจากอาจารย์คากาวะเพื่อที่จะมาต่อสู้กับพี่ชายของเขานะครับ แต่ดูเหมือนก็จะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ จากนั้นยูอิก็ใกล้จะตายนะฮะ แต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยเขาได้ยื่นมือไปหาพี่ชายของเขา พี่ชายของเขาเนี่ยผมก็จะยื่นมือมาหายูอิเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าก็จับมือกันไม่ได้นะครับ และจากนั้นยูอิก็ได้ตายลงไปนะครับผม และร่างกายของเขาก็ได้สลายหายไปด้วยนะฮะ ซึ่งการหายไปของคาสกิยูอิเนี่ยก็ทำให้แผนการของคาสกิชิโร่ทั้งหมดนะครับล้มเหลวกันเลยทีเดียว และจากนั้นเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วนะครับ คาสกิชิโร่เนี่ยผมก็จึงได้หายไปเหมือนกัน ก็สรุปนะครับผมคนที่เหลือรอดเนี่ยก็คืออากิยามะเรนแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไรเดอร์แล้วนะฮะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาซึ่งเรนเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วน่าจะเจ็บปวดที่สุดนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาอย่างชินจิก็ช่วยไว้ไม่ได้ยูอินะครับผมก็เป็นคนที่โดนเขาฆ่าตายถึงแม้จะอยู่ในร่างของโอดินที่ไม่ได้รับสติก็เหอะและเขายังฆ่าไรเดอร์คนอื่นด้วยนะครับผมอย่างคาเมนไรเดอร์โอจาและนอกจากนี้แฟนสาวของเขาก็ตายอยู่ดีนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นบทสรุปที่ dark มากเลยนะครับผมของคาเมนไรเดอร์ไนท์เรนเนี่ยต้องใช้ชีวิตต่อไปนะผมโดยแบกรับความผิดพวกนี้ไว้กับตัวนั่นเองแต่ถ้าจะให้พูดถึงคนที่ win ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอาจารย์คากาวะเพราะว่าการตายของยูอิเนี่ยสามารถทำให้แผนการของคาสกิชิโร่เนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่าหมดเลยนะครับก็ถือว่าเขาเนี่ย win ที่สุดแล้วนะผมสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าถามว่าเขาจะต้องเสียใจเรื่องอะไรไหมก็คือคงจะเสียใจอย่างเดียวนะครับก็คือเขาเนี่ยสูญเสียลูกศิษย์อย่างโทโจซาโตรุไปนะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยเขา win หมดเลยนะครับแต่ดูแล้วการสูญเสียโทโจไปเขาน่าจะไม่แคร์นะฮะเพราะว่าเขาก็จะพูดบ่อยๆนะครับว่ายอมสละคนหมู่น้อยเพื่อช่วยคนหมู่มากการสละโทโจครั้งนี้ก็สามารถช่วยทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อาจารย์คากาวะก็คงคิดแบบนี้นะครับ
นี่ก็คือบทสรุปของจักรวาลนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นบทสรุปที่เศร้าที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งใครที่อยากดูจักรวาลนี้แบบละเอียดนะครับผมเราทำคลิปแยกไว้แล้วนะฮะกดที่ตัว i มุมขวาด้านบนเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นจักรวาลที่มีเนื้อเรื่องโคตรมันนะครับผมก็ไปรับชมกันได้นะฮะและจักรวาลต่อมา SIC Hero Saga บท Advent Calendar อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลนะครับผมที่คนเขียนเนี่ยได้แต่งนิยายขึ้นมานะครับโดยเรามาฟังบทสรุปของจักรวาลนี้กันหลังจากที่ชินจิเนี่ยหลุดจากการครอบงำของริวงะได้
มือของชินจินะผมก็ได้ถือดาบอยู่ซึ่งในดาบนี้เนี่ยผมเต็มไปด้วยเลือดกันเลยทีเดียวและจากนั้นชินจิก็ได้เห็นนะครับร่างของโอจากับโซด้าเนี่ยโดนฟันซะเละเทะเลยนะผมบาดแผลเต็มตัวมากมายแต่ปรากฏว่าชินจิเนี่ยกลับจำอะไรไม่ได้เลยนะครับในตอนนั้นยูอิจึงได้บอกนะผมว่าเขาเนี่ยได้เห็นว่าตอนแรกชินจิเนี่ยก็มีร่างกายเป็นริวคิเป็นสีแดงนะฮะแต่พอไปไปมาๆเนี่ยร่างกายกลับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับจนกลายเป็นริวงะและจากนั้นริวคิที่กลายเป็นริวงะเนี่ยก็ไล่ฟาดฟันเนี่ยผมทั้งโอจาและโซด้าไอโอจาและโซด้าเนี่ยเดิมทีก็บาดเจ็บจาก End of World อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มาโดนชินจิไล่ฟันอีกนะครับจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่รอดนะครับโดนชินจิในร่างของริวงะฆ่าตายไปซึ่งพอชินจิรู้เรื่องจากที่ยูอิเล่านะครับเขาก็ถึงกับทรุดกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกกับยูอิเนี่ยผมว่านั่นอาจจะเป็นพี่ชายเขาก็ได้นะฮะเพราะว่าพี่ของชินจิที่มีชื่อว่าชินิจิเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยหัวรุนแรงนะครับชอบหาเรื่องนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่หยาบคายแต่ว่าในตอนเด็กนะครับผมชินิจิเนี่ยถูกนักเลงกลุ่มหนึ่งฆ่าตายนะฮะเพราะไอ้นักเลงพวกนั้นเนี่ยจะเอามีดมาแทงชินจิแต่ว่าเป็นชินิจินะครับที่มารับแทนแล้วก็ต่อสู้นักเลงพวกนั้นนะครับจนในนักเลงพวกนั้นเนี่ยหนีไปแต่ว่าเดิมทีความตั้งใจของนักเลงพวกนั้นเนี่ยคือจะมาฆ่าชินิจิอยู่แล้วนะฮะแต่ที่จะเอามีดแทงชินจิเนี่ยเพราะว่าเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นชินิจิเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะครับผมและสุดท้ายนะครับชินิจินะครับผมก็ดูเหมือนจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เขาเนี่ยเข้ารับการรักษาไม่ทันนะผมจนในที่สุดชินิจิพี่ชายเขาก็ตายจนได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่พี่เขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็ทำเอาชินจิเนี่ยผมเสียใจอย่างมากจนทำให้บางครั้งเนี่ยชินจิมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปนะครับโดยปกติเขาจะเป็นคนอ่อนโยนร่าเริงบางทีเขาก็จะเป็นคนใช้ความรุนแรงเนี่ยผมแล้วก็เป็นคนที่หยาบคายเหมือนกับได้รับบุคลิกบางส่วนของพี่ชายมานะฮะแต่ว่าชินจิเขาก็ไม่ได้ชอบเนี่ยผมที่ตัวเองเป็นแบบนี้เขาจึงเคยเข้ารับการรักษานะฮะโดยหมอเนี่ยได้วินิจฉัยว่าเขาเนี่ยเป็นโรคบุคลิกซ้อนนะครับโดยสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าชินจินะผมไม่อยากให้พี่ชายหายตัวไปเขาจึงสร้างบุคลิกเนี่ยผมที่มีความคล้ายคลึงกับพี่ชายขึ้นมาโดยสาเหตุที่ชินจิทำแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะคิดถึงพี่ชายอย่างมากเลยก็เป็นได้นะครับและต่อมานะครับยูอินะครับผมก็ได้คิดว่าชินจิเนี่ยคือไรเดอร์ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายสิ่งที่ต้องทำต่อไปเนี่ยผมคือการไปสู้กับโอดินแต่ชินจิก็เหมือนจะลังเลนะผมไม่อยากไปสู้กับโอดินเพราะเขาเนี่ยอยากจะหยุดการต่อสู้เฉยๆไม่ได้อยากจะต่อสู้กับใครแล้วนะฮะและยิ่งเขาเนี่ยกลายเป็นริวงะไปสักพักนึงเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าเกิดไปต่อสู้อีกเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นริวงะแล้วก็ฆ่าคนสนิทอีกก็ได้นะครับและในทันใดนั้นเองนะครับริวคิก็ถูกโจมตีจากด้านหลังซึ่งพอริวคิโดนโจมตีจากด้านหลังเนี่ยเขาก็หันกลับไปโจมตีสวนกลับทันทีนะครับซึ่งปรากฏว่าคนที่โจมตีริวคิจากด้านหลังเนี่ยนั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์ไนท์นั่นเองนะครับแต่ตอนนั้นชินจิแล้วก็ยูอิเนี่ยผมตกใจกันเลยทีเดียวเพราะคิดว่าไนท์เนี่ยได้ตายไปแล้วแต่ไนท์ยังไม่ตายนะครับและจากนั้นไนท์ก็ได้บอกกับชินจิแล้วก็ยูอิว่ายังไงเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแล้วนะครับผมว่าเขาจะสู้ต่อไปเพราะว่าไนท์นะครับผมมีเหตุผลในการต่อสู้นั่นก็คือการช่วยแฟนสาวของเขานะฮะจากนั้นนะครับระหว่างไนท์กับริวคิเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมที่ล้มลงไปนอนกับพื้นซึ่งทางเนื้อเรื่อง Official เนี่ยจะปล่อยให้เราเดากันเองนะฮะว่าใครเนี่ยเป็นคนล้มแล้วก็หมดสภาพไปกับพื้นนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับผมว่าเป็นไนท์หรือเป็นริวคิจากนั้นไนท์หรือริวคิคนใดคนหนึ่งนะครับก็ได้อุ้มร่างของอีกคนเนี่ยผมที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยอุ้มขึ้นมานะฮะและจากนั้นก็ตะโกนขึ้นไปบนฟ้าเขาได้ตะโกนว่าให้โอดินเนี่ยออกมาต่อสู้กับเขาเดี๋ยวนี้นะครับเพราะเขารู้อยู่นะครับผมว่าโอดินเนี่ยกำลังจับตามองพวกเขาอยู่โดยสาเหตุที่รู้เนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยผมต่อสู้ใน Mirror World มานานเกิน10 นาทีแล้วนะฮะซึ่งมันเลยขีดจำกัดของการแปลงร่างแล้วนะครับโดยที่สามารถเลยขีดจำกัดได้เนี่ยต้องเป็นเพราะการ์ด Time Vein ของโอดินแน่นอนเขาจึงมั่นใจนะครับว่าโอดินเนี่ยกำลังมองอยู่เขาจึงบอกนะครับผมว่าให้โอดินเนี่ยออกมาต่อสู้เดี๋ยวนี้และจากนั้นก็ได้บอกเหตุผลของตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาชนะโอดินเนี่ยเขาอยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ Mirror World เนี่ยผมฟื้นขึ้นมารวมไปถึงเพื่อนที่เขาอุ้มร่างขึ้นมาด้วยนะฮะซึ่งเราก็เดากันเองนะผมว่าใครเป็นคนที่โดนอุ้มและใครเป็นคนอุ้มและจากนั้นไนท์หรือริวคินะครับผมก็ได้เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวและมันจะมีรูปรูปหนึ่งออกมานะครับคือไนท์หรือริวคิเซอร์ไวเนี่ยได้ชูมือขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งนั่นเป็นการท้ารบกับโอดินและจากนั้นเนื้อเรื่องก็ได้จบลงนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองนะครับว่าคนที่ชูมือขึ้นฟ้าและท้าสู้กับโอดินเนี่ยเป็นไนท์เซอร์ไวหรือว่าริวคิเซอร์ไวนะครับจักรวาลนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบทสรุปที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ดีนะครับเหมือนกับคนเขียนเนี่ยทิ้งปมไว้ให้ผู้ชมอย่างเราได้คิดตามด้วยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยเนี่ยว่าจะคิดสรุปแบบไหนและถ้าใครอยากดูจักรวาลนี้แบบละเอียดนะครับผมเราก็ทำคลิปแยกไว้แล้ว กดตัว i มุมขวาบนเพื่อไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสรุปทั้ง 5 จักรวาลนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมชอบบทสรุปของจักรวาลไหนกันบ้าง ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยว่าผมเนี่ยชอบจักรวาลไหนมากที่สุด ผมก็คงชอบจักรวาลหลักนะครับจักรวาลในซีรีส์เพราะว่าจักรวาลหลักนะครับผมจบได้อย่างสวยงามมาก ก็คือไม่มีใครตายเลยนะครับเรียกได้ว่าจบแบบ happy ending สุดแล้ว แต่ว่าจักรวาลอื่นนะครับผมก็อาจจะจบแบบพิสดารหน่อย ซึ่งก็ถือเป็นสีสันดีนะครับจะให้จบดีแบบทุกจักรวาลมันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีอะไรให้เราตื่นเต้นหน่อยนะฮะ ซึ่งในเรื่องความ dark นะครับผมก็ต้องยกให้จักรวาล What If แล้วล่ะ เพราะทั้งยูอีนะครับผมก็ได้ตายลงต่อหน้าพี่ชายเขานะฮะ และจากนั้นพี่ชายของเขาในผมคาซากิชิโร่ก็ได้ร่างกายสลายหายไป รวมไปถึงอากิยามะเรนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไรเดอร์แล้วนะครับ ส่วนชินจิก็ได้ตายไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งจักรวาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจบที่ dark ที่สุดแล้วนะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับริวคิหรือว่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาแชร์ไอเดียกันนะครับผมว่าอยากให้ทำคลิปอะไร ซึ่งถ้าไอเดียไหนดีนะครับผมคอนเทนต์ไหนดี เราจะหยิบมาทำเป็นคลิปแน่นอนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าต่อจากนี้เราจะพยายามทำมาสค์ไรเดอร์ตัวอื่นออกมาเยอะๆแล้วนะฮะ ซึ่งมาสค์ไรเดอร์ที่ผมสนใจตอนนี้ก็คือมาสค์ไรเดอร์ไฟนะครับ อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไฟมาเยอะๆเลย ซึ่งใครที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับไฟหรือว่ามีข้อมูลอยากให้ผมทำเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ